อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ใช่ต้นที่มันจะหุบปะ มายาลาปะอ๋อไม่ใช่
พี่เมื่อกี้เสียงฟ้าร้องปะ
ไม่ไม่ใช่ เสียงรถ หนุนบรรทุกหนุน
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว จะมาลำบากตากตำทำไม
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูชื่อน้องมิกกี้นะคะ
ระวังลื่นนะคะ
วันนี้ขออนุญาตยึดช่องป้าแพรนะคะเนื่องจากว่าป้าแพรนั่งพักอยู่ในบ้าน ในกระต๊อบน้อยๆ
โอ้ย
ที่แสนจะ น่าอยู่ว้าย
เฮ้ยเออตรงนี้มันลื่นจริงตรงนี้มันลื่นจริง ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว เราต้องอ้าขาเดิน
โอ้ย นั่นคือถ้าหนูล้มนี่ก็คือกล้องจับได้นะดู
ลองจับได้เลย
คือว่าแพรได้คอนเทนต์เลยอะ โอ้มีคนเคยลื่นชัวร์
มันจะเป็นฉันหรือไม่ เขา
เอาละสิเอาละสิ ยังยังไม่ถึงจุด signature ของเรา
ใช่ค่ะด่านนี้ยังไม่ ยังยังเบเบอยู่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ถ้าล้มแต่น้ำจิ้มก็ไม่รู้จะว่าไง
นี่แบบเป็นคำแก้วเลยนะ
คำแก้ว
คำแก้ว ถึงน่าจะ เหมือนคำอะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็คำแก้วอยู่คำแก้วได้อยู่
กี่โมง
คำแก้วได้อยู่ค่ะ คำแพง
วิ จุดไหนที่มันจะลื่น
เอ่อนุ่นด้านหน้าตรงถังถัง
ตั้งแต่ถังไปปุ๊บก็คือ
ใช่เพราะว่าน่ะที่จับตรงนั้นที่จำได้ตอนเดินมา ตรงนี้ยังไหวอยู่ เบเบ
ชิวๆเบเบ
yeah baby
แต่ตอนนี้เริ่มไม่เบแล้ว
baby baby ไอ้ here we go again อืม
เริ่มแล้วสินะ
เริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
<laughs>
ที่เดินฝั่งนู้นดีกว่าน่าจะเดินง่ายกว่านะ เนี่ย เออฝั่งนี้เดินง่ายเลย
ทำไมเราไม่เดินฝั่งนี้ตั้งแต่แรก
น่าสิ นี่โอ้โห เราไม่ชอบความง่าย ไม่ชอบอะไรยากๆอย่างนี้
ชอบความท้าทาย
ท้าทาย
เป็นผู้หญิงแมน
ไม่อยากแมนเราอยากเป็นเจ้าหญิงอ่ะ ทำไมจะต้องทำแบบนี้
อะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องได้ทำ
ถูก เลี่ยงไม่ได้ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ โดนใจ ฉันเกิดมาแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้ มาร์คเป็นตัวเอง มาร์คเป็นตัว
มาร์คผิดตรงไหน
ใช่ มาร์คไม่อยากเป็นตัวของ